หลายคนก็สงสัยว่าครูสลาคุณวุฒิทำไมติดดินจัง ทั้งที่เป็นนักแต่งเพลงระดับประเทศ เรียกได้ว่าเป็นปรมาจารย์หรือปรมครูของนักแต่งเพลงไปแล้วครับ และตอนนี้ครูสลาคุณวุฒิก็กลายเป็นศิลปินแห่งชาติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือเป็นศิลปินที่มีเกียรติอันสูงสุดของประเทศชาติเลยก็ว่าได้ ครูสลาสร้างผลงานมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่ง เพลงลูกทุ่งอีสานก็ดังมาแล้วนับไม่ถ้วนครับ แฟนคลับบางคนก็เลยสงสัยว่าทำไมครูสลาถึงทำตัวติดดินจัง แกไม่อวดร่ำอวดรวยเลย ทั้งที่แกควรจะมีเงินเยอะแท้ๆ แต่แกก็ไม่เคยเอาออกมาอวดใคร เพราะแกอยู่แบบวิถีชีวิตแบบธรรมชาติ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับแฟนเพลง เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับทุกคนบ้านครูสลาหลักๆก็จะเห็นอยู่สองหลัง หลังหนึ่งก็อาจจะเป็นบ้านพักสำบายดีที่ครูสลาเอาไว้เป็นสตูดิโอ ไว้สร้างสรรค์ผลงานเพลงหรืออัดเพลงให้กับศิลปินต่างๆที่เป็นนักล่าฝันนั่นเองครับ ส่วนอีกหลังหนึ่งก็อาจจะเป็นครอบครัวและครูสลาที่อยู่แม้ครูสลาจะไม่เคยอวดบ้านอันใหญ่โต แต่ครูสลาก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขกับธรรมชาติกับเสียงเพลง และสร้างผลงานเพลงสุดไพเราะสุดคุณภาพออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันทุกปีนี่แหละครับ คือปรมครูที่เป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นปรมาจารย์ที่เป็นสุดยอดศิลปินที่ไม่มีใครนั้นจะหาเปรียบได้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารสำคัญต่างๆมาให้ท่านได้รับชมในทันท่วงที ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ